สวัสดีครับ แจ้งข่าวเรื่องของอากาศหนาวเย็นครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด ครับผม มีการประกาศแจ้งเตือนนะครับ จากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย มีผลกระทบนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกแปด นะครับผม ซึ่งอากาศที่บ้านของท่านเป็นไงกันบ้าง ก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ส่วนผมอยู่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน ปรากฏว่าอากาศหนาวเย็นเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะช่วงเช้า ช่วงค่ำ แล้วก็ช่วงกลางคืนนะครับผม แต่ว่าฝนก็ตกมา สองสาม วันที่ผ่านมาละนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มหนาวเย็นกันเลยทีเดียวครับ มีการประกาศแจ้งเตือนจากจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็คือถึงวันนี้นะครับ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสครับ ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรงครับ ส่วนยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ขอให้ประชาชนนะครับดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงครับสำหรับเกษตรกรก็ควรป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนนะครับได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคใต้ตอนบนแล้ว หลังจากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกแปด นะครับ ประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า แต่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ขอให้ประชาชนระมัดระวังและสัญจรการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยครับ สำหรับภาคใต้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ครับ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนก็คือ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ทางภาคใต้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับ เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุม อ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงครับ ประกอบกับ มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่าง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังค่อนข้างแรงครับ อ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรได้ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยครับ รวมทั้งประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยและห่างฝั่งของทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งช่วงวันที่ วันนี้จนถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกแปด ครับ ก็ขอให้ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดจากกรมอุตุกันด้วยนะครับ ทางนี้มีจังหวัดที่ต้องแจ้งเตือนกันนะครับ ในเรื่องของฝนตกหนักนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พฤศจิกายน จังหวัดที่ต้องระวังนะครับ ฝนตกหนักก็คือ จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน จังหวัดที่ต้องระวังก็คือ จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลานะครับผม ก็หลายพื้นที่ทางภาคเหนือก็อากาศหนาวเย็น ภาคใต้ก็ฝนตกหนักคลื่นลมแรง ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วย อากาศหนาวเย็นเลยทีเดียวผมต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยนะครับเนี่ย เพื่อความอบอุ่นของร่างกายกันไว้จะได้แบบ อ่า จะได้ร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับ รักษาความอบอุ่นกันไว้นะครับผม โอเคนะครับ สู้ๆกับวันงานวันนี้กันด้วยครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด นะครับผม กำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะครับผม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมรักษาศีลห้ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ